อ่ะโอเคผมก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ผมจะมาหมุนนะครับ วงล้อโชคดีกิจกรรมสงกรานต์กันเลยนะครับ ก็วันนั้นก็ได้ทำการ สุ่มกาชานะครับ เกดีนึงเนาะเป็นทาปูเลเล่นะฮะ ก็กดไปกดมานะฮะ ได้กระลงการันตีเทพเรียบร้อยนะฮะ เบ็ดเสร็จแล้วใช้เพชรไปเกิน สองหมื่นห้าพัน ซึ่งผมก็มีสิทธิ์หมุนวงล้อได้ถึง ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราสามารถที่จะใช้เพชรเนี่ยห้าร้อยเพชรแลกกับการหมุนได้หนึ่งครั้งใช่ไหมแต่ว่าผมใช้เกินไปนะครับ มันเป็น ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แต่ตัวเกมมัน limit แค่ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาหมุนกันว่า ห้าสิบ ครั้งเนี่ยผมจะออกมาเป็น item อะไรกันนะครับไปดูกันนะฮะ ไปกันแบบรวดเร็วเลยคลิปนี้ไม่ยาวหรอกนะฮะ ผมกดรัวๆเลยนะครับ ดูซิว่า ไอ ดี นี้นะครับ จะได้สติกเกอร์ Master โอหรือเปล่านะ เพราะว่า ไอ ดี ที่แล้วเนี่ยผมกดไป ยี่สิบสี่ ครั้งบวก ยี่สิบหก ครั้งไม่ออกนะฮะ ออกทุกอันนะครับ ยกเว้นสติกเกอร์นะฮะ ก็ถือว่าถามว่าเกลือไหมไม่เกลือนะครับ เพราะของที่ได้รับเนี่ยนอกเหนือจาก อ่า สติกเกอร์โฮ Master เนี่ยก็จะมีพวกหินถ่ายทอดระดับสูงครับ หินรี skill ยี่สิบ นะครับผม หีบอุปกรณ์ ปั๊มแซดสองร้อย ชิ้น ใบแม็กห้าสิบ เศษชิป สามสิบ ดิส skill ทอง สิบ ชิ้นเลยถือว่าดีมากๆนะอ่ะไปดูไปดูกันนะครับผม เท่าไหร่ดีไม่รู้นะ รีบกดก่อนกิจกรรมจะหมดแล้วนะฮะ อืมอันนี้ออกบ่อยเหลือเกินนะครับอ่าเศษชิปกับหินทักษะรัดนะครับ จะออกบ่อยมากๆนะครับผม ออกโคตรบ่อยนะฮะ อ่ะจัดไปนะครับผม รอบที่สองนะ ตรงนี้ ได้ไหมผมได้เศษชิปอีกแล้วนะฮะ ซ้ำนะ ซ้ำนะ ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะต่อนะครับ ครั้งที่สามนะฮะ จัดไปครับ อ่า ได้ของดีหน่อยนะครับ เป็นใบแม็กซ์ ห้าสิบใบนะครับผม อ่ะต่อนะครับผม จัดไป ฮู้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  อ่า ได้หินทักษะรัดนะครับ ตามที่ผมพูดไปเลย ออกบ่อยนะครับ ตรงกันทะแยงมุมเนี่ย ตรงกันข้ามเนี่ย ออกบ่อยมาก อ่ะ รอบถัดไปเลยครับผม มา ลุย อะไรดี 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 ออกเลยไหมอื้อหือมาเอ้ย อ่ะ ออกของแร่นะครับ อันนี้จะของเป็นของแร่เหมือนกันนะครับผม จะมีปั๊มแซดเนี่ยนะครับ ก็แร่เหมือนกันนะครับ อ่ะ จัดไปนะฮะ ดูจากสีเอาแล้วกัน <laughs> อ่ะ มา เฮ้ย โอ้โห เลยไปแม็กซ์นะครับผม ได้เศษชิปทั่วไปอีกแล้วนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ จัดไปนะครับ ไหนๆก็ใช้ สองหมื่นห้าพัน แล้ว เราก็ต้องกดให้มันคุ้มนิดนึง อ่า ได้อุปกรณ์มหากาพย์นะครับ มันจะสุ่มประมาณเลเวลสาม บวกสามถึงบวกห้านะ แต่ส่วนใหญ่จะได้บวกห้านะครับ ผมลองละ ปั๊มแซดหน่อยปะ อ่า เรียกปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับผม ปั๊มแซดนะ อ่ะ ต่อเลยครับ ยังไม่ได้อะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ได้หินทักษะลัดอีกแล้วครับแม่งออกบ่อยเหลือเกินนะครับ อ่ะ ดิสกิลทองสิบชิ้นยังไม่ได้นะ อุ้ยปั๊มแซดออกอีกแล้วครับ โอ้โหมาบ่อยว่ะ สองรอบแล้วนะฮะมา ถัดไปครับผม จัดไปจัดไปหมุนไปแล้วสิบครั้งนะฮะ เฮ้ยโอ้ย เฉียดเฉียดแม่งไอ้เฉียด นิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะต่อเลยครับ โอ้ยนิดเดียวเองนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โห สองครั้งติดแล้วนะสองครั้งติดแล้วนะเออ เกือบแล้วนะครับมา ลุ้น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 โปเกสก้า อันนี้เอาไปอัปเกรดนะครับ พวกไบแม็กซ์นะอัพ skill อัพพลังโปเกมอนเรานะฮะมาสติกเกอร์ master ขอเหอะ พอดีว่าไอดีไอดีนี้มีโฮโอพอดีครับ ถ้าได้ไปทำ master นี่คือเจ๋งเลยนะพูดถึงนะครับมาจัดไป ลุยกันต่อนะครับ อ่าโอเคใบแม็กห้าสิบ ไม่ก็ออกยากนะฮะในส่วนของโฮโอเนาะ มาต่อเลยครับ หมุนกันไปนะฮะผมหมุนกันไป อ่าปั๊มแซดออกแล้วครับสามรอบแล้วนะหกร้อย หกร้อยชิ้นแล้วนะฮะถือว่าคุ้มนะผมบอกเลยว่าใครบอกว่าเกลือไม่ใช่นะฮะใครบอกว่าเกลือนี่ผมเถียงเลยนะครับไม่ใช่นะ คุณอย่ามามองว่าถ้าเกิดคุณหมุนแล้วคุณไม่ได้สติกเกอร์โอแล้วคุณบอกว่าเกลือคือไม่ใช่นะฮะคุณมองให้ดีก่อนว่าของที่คุณได้รับเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับแล้วคุณเล่น วี พี อะไรนะครับผมยิ่งคุณเล่นนะครับ วี พี ศูนย์แล้วคุณใช้เพชรได้ถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วคุณได้หมุนตั้งห้าสิบครั้งเนี่ยผมบอกกันเลยว่าครับว่าไม่เกลือนะถึงสติกเกอร์ master โฮโอไม่ออกก็ไม่เกลือนะครับผมบอกกันเลยว่านี่ผมเถียงเลยนะฮะบอกแค่นี้นะครับอ่ะมา เฮ้ย อ่าได้หินไอ้ได้หีบมหากาพย์นะครับผมกล่องนะกล่องอุปกรณ์นะฮะตีบงตีบวกอุปกรณ์อาวุธอะนะฮะ อืมอันนี้ออกปดาผมอันนี้ผมไม่ดีใจนะผมออกบ่อย เศษชิปกับหินทักษะแล้วผมจะเฉยๆนะครับผมจะไม่แสดงอาการอะไรทั้งสิ้นนะฮะผมจะเก็บอาการไว้นะครับไม่ดีใจนะครับ นี่ครับเราจะไม่ดีใจนะครับเพราะว่าเราได้บ่อยแล้วนะฮะ <laughs> เอามายังไงเพื่อน อ่านี่ออกอาการนิดนึงครับออกอาการนิดนึงฮะอันนี้ของดี คือใบแม็กมันหายากผมบอกเลยว่ามันหายากแล้วมันใช้เพิ่มพลังโปเกมอนได้นะครับไอ้ตรงกดสายฟ้าครับได้เยอะนะผมบอกก่อนเลยใบแม็กห้าสิบใบหายากมากนะครับเออไม่ใช่ง่ายนะใครบอกใบแม็กหาง่ายมาพูดหน่อยดิ จ <laughs> ริงๆอ้าวเฮ้ยโอ้โหเลยแม่งเอ้ยใครบอกใบแม็กหาง่ายมามาพูดกันหน่อยหาจากไหนบ้างเออ เออสายฟรีถ้าสายฟรีอย่ามาพูดครับเอ้ยถ้าสายเติมอย่ามาพูดครับสายฟรีแม่งหาโคตรยากเลยนะครับผมบอกกันเลยอ่าโอเคเหลือตั้งสามสิบครั้งอ่ะเออกดไปดิ เฮ้ยออกอาการนิดนึงออกอาการนิดนึง เฮ้ยใบแม็กเกียผมได้ไปประมาณสองร้อยสามร้อยใบมั้งเนี่ย อ่ะตอนนี้ดิสกิลสีทองไม่ออกนะกับดาวโอครับเอ้ยสติกเกอร์มาเทลเฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรดีอะนะครับหินรีสายฟ้าพอดีว่ารีหมดแล้วไง <laughs> เฮ้ยโอ้โหได้กล่องมานะฮะเฮ้ยดิสกิลสีทองไม่ได้เลยว่ะอยากได้พวกเพิ่มความโกรธนะ เผื่อจะไปเปิดแล้วเจอบ้างนะอย่างเงี้ย มา เฮ้ยโอ้โห เฉียดอย่างงี้สามรอบนะเฉียดอย่างงี้สามรอบนะอย่านะอย่านะอย่านะ มีแจ็คพอตเปล่า มีแจ็คพอตเปล่าเพื่อน เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย สี่รอบ สี่รอบแล้วติดติดกันเลยแม่งเอ้ย โอ้ย อ่าออกอาการนิดนึงครับปั๊มแซดปั๊มแซดผมชอบมากนะปั๊มแซดมันหายากเหมือนกันนะ แล้วมันได้มันใช้งานได้จริงครับ มันใช้ได้จริง อ่าใบแม็กครับเฮ้ยออกบ่อยมากเลยว่ะ ไอดีนี้ออกใบแม็กบ่อยมากครับ เจ๋งอะ ชอบชอบ เฮ้ยอือหืออันนี้ไม่ได้ค่อยลุ้นเท่าไหร่เลยเลยไปเยอะมากนะครับ มายังไง ฮู้ อ่าได้กล่องมหากาพย์ไอ้ได้กล่องไอ้กล่องมหากาพย์นี่คือได้บ่อยมากนะ จริงๆผมรู้สึกว่าผมได้บ่อยจริงๆนะครับ อ่ะหมุนต่อเลยมา เฮ้ย อ่าได้กล่องอะไรครับ กดรอบเดียวไปเลยนะฮะเราไม่มีการทิ้งช่วงอะไรทั้งสิ้นครับผมเสียเวลากับมันมาเยอะแล้ว เอ้ยหู ไม่ดีใจเท่าไหร่ครับไม่ดีใจเท่าไหร่ครับเสร็จชิปอีกแล้วนะ เอ้ยหูมาบ่อยเหลือเกินนะครับมาบ่อยเหลือเกิน นะครับผมจัดไป อีกตั้งสิบกว่าครั้งอ่ะเบื่อว่ะเฮ้ย ห้ารอบแล้วนะเป็นแบบเนี้ย แม่งไปตกหินไถ่ทอดห้ารอบแล้วนะ เฮ้ยอู ดู ออกมาเถอะผมเล่นโฮโออยู่พอดีครับ ไอดีนี้มีโฮโอนะครับ โอ้ เฮ้ย โฮโอเนี่ยมันเป็นตัวแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่มีใน ไอ ดีกับทุกเกมทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะเล่น ไอ ดี ไหน <laughs> ก็ต้องมีโฮโอเก็บไว้ก่อนอะ มาได้ใบไอ้ได้ปั๊มแซดมาของดีอยู่นะครับ เฮ้ยอูดู เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วก้อยกดนะฮะอืม นิ้วก้อยกดครับ ใช้สายมูนิดนึง เฮ้ยสายมูกับสายมั่วครับไม่ต่างกันนะ มาครับเหลืออีกสิบสองครั้ง ได้ไหม ไม่รู้นะ โอ้เริ่มหลุดวงโคจรว่ะ เฮ้ย ไม่น่าเลยเรา นะครับ ไป ยังไงต่อ ไม่รู้อ่ะ ก็กดไปเถอะนะครับ เฮ้ย โอ้โห จี เอ็ม แม่งไม่ปล่อยว่ะ โอ้โห หกรอบไปนะฮะ หินถ่ายทอดระดับสูง หกรอบไปนะครับ แทนที่จะได้สติกเกอร์ครับ หนึ่งในหกนะ ไม่ออกนะครับผม อะไรวะ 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 โอ้โห แล้วมาได้แบบนี้อีกแล้วอ่ะ ก็เซ็งอ่ะนะครับผม อืม มาบ่อยอะ เอ้ย ใจคอ อ่ะ โอเค เหลืออีกแปดรอบนะครับ โอ้โห หลุดวงโคจรไปไกลเลยครับ ตอนนี้ดิสกิลทองกับสติกเกอร์ยังไม่ได้นะฮะ โอ้ย ดิสกิลทองสิบชิ้นยังไม่ได้ คิดดูแล้วกัน แต่ปั๊มแซดออกเป็นพันแล้วนะ ตอนนี้ อ่ะ ไปนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ซื้อทีก็หลายพันอ่ะ โอ้โห เศษชิปนี่แม่งได้กี่ร้อยชิ้นแล้ววะ อ่ะ มา จะหมดแล้วเว้ย เหลือนิดเดียวนะครับ สู้ๆ อืม หลุดไปไกลแล้ว <laughs> หลุดไปไกลแล้ว เออ หลุดไปไกลแล้ว จอร์ดหลุดไปไกลแล้ว เฮ้ย โอ้โห เอาอีกแล้วครับ เจ็ดรอบแล้วนะ โอ้โห มาลง หินถ่ายทอดขั้นสูง เจ็ดรอบแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย แล้วพอกดจากหินถ่ายทอดแม่งก็หลุดวงโคจรไปไกลนะฮะ เฮ้ย โคตรเซ็งเลยว่ะ บึ้ง กดเบิ้ลไปสองทีครับ สูตร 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 อื้อ เฮ้ย ได้ดิสกิล โอเค อ่ะ ใกล้เคียงแล้วเว้ย เหลือครั้งเดียวเว้ย มาครั้งสุดท้ายครับ ออกเลยไหม ออกเลยไหม ออกไปดิ ออกไปเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ได้ของเยอะอยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับของในเกมกันครับ อ่ะ ผมล็อกอินเข้ามา รับของนะครับ นี่ครับ โอ้โห ปั๊มแซด รับไปเลยนะ โอ้โห ได้อย่างเยอะเลยครับ ผมบอกแล้วของมันทีมันมีประโยชน์นะ ผมบอกก่อนเลยนะ ไม่เล่นๆนะฮะ อย่าให้ดูนะครับ เบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เศษชิป เศษชิป ใบแม็ก หีบอุปกรณ์ หินทักษะลัดใช่ไหม รับไปเลยครับ ห้าสิบช่องนะฮะ กันแบบจุๆนะครับ ถึงรางวัลใหญ่นะครับ มันจะไม่ออก แต่มันก็ดีต่อใจนะครับ ที่เราได้ของมาประมาณนี้ กับการที่เราใช้เพชรเป็นชีวิตประจำวันในเกมอยู่แล้วนะฮะ มันได้ของพวกนี้แถมเข้ามานะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ก็ยังดีครับ ยังมีกิจกรรมนะครับ ให้เราได้เล่นแบบนี้กันบ้างนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ นะ โอเค ก็ได้เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะดิสกิลทองเรามีสิบเก้านะฮะ อุปกรณ์หินถ่ายทอดนะ แปดกล่องนะครับผม กล่องอุปกรณ์พกพาอีกเจ็ดกล่องนะฮะ แล้วก็หินทักษะรัดครับพันกว่าก้อนนะฮะ ใบแม็กอีกห้าร้อยกว่านะครับผม ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ ปั๊มแซดพันหกนะครับ อ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ